สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ พบกับผมวรวุฒิ พนมกาญจนา จากทีมงานถ่ายทำสารคดีและเผยแพร่งานประเพณีระดับชาติ CTV Thailand นะครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ CTV Thailand จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานประเพณีไทยลำดับที่ 2 ของการถ่ายทำปีนี้ของ CTV Thailand เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนั้นก็คืองานประเพณีของชาวภูไท ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมการจุดตะไลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีการบันทึกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทุกๆปีนั้นตะไลจะมีบั้ง 100,000 บั้งล้าน บั้ง 10 ล้านนะครับ สูงสุดไม่เกิน 10 ล้าน แต่ปีนี้ทางเราได้ข่าวว่ามีตะไล 15 ล้าน 20 ล้านมาด้วย ซึ่งคงจะใหญ่อลังการมาก เพราะบั้งไฟ 10 ล้านถือว่าใหญ่มาก ซึ่งปีนี้บอกว่าจะมีบั้งไฟหรือตะไล 20 ล้าน บั้งไฟจะใหญ่และบรรยากาศจะอลังการแค่ไหน การจุดบั้งไฟจะสำเร็จหรือไม่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดติดตาม CTV Thailand ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สำหรับคำว่าตะไลล้าน ตะไล 10 ล้าน ตะไล 20 ล้านนั้น มักจะมีการคอมเมนต์ทักท้วงกันมาด้วยความไม่เข้าใจกันนะครับ ก็ขอชี้แจงว่าคำว่าตะไลล้าน 10 ล้าน 20 ล้านนั้น เป็นศัพท์เรียกของช่างบั้งไฟที่เขาเรียกกันนะครับ ที่มีการวัดน้ำหนักของเชื้อเพลิง นั้นก็คือดินประสิวดินปืนที่เป็นเชื้อเพลิงนำพาตะไลขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาวัดกันด้วยมาตรวัดนั้นไม่ใช่เขาวัดกันด้วยน้ำหนัก หรือเขาวัดกันด้วยจำนวนว่า 10 ล้านหมายถึง 10 ล้านบาท 20 ล้านหมายถึง 20 ล้านบาท ก็ขอให้ชี้แจงให้ท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้กันว่าคำว่าตะไลล้าน ตะไล 10 ล้าน ตะไล 20 ล้านนั้น ก็คืออัตราหรือจำนวนน้ำหนักของเชื้อเพลิงดินประสิวถ่าน เขาวัดกันน้ำหนักกันตรงนั้นนะครับ ก็ขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ชูไฟแล้วจะนับให้
ครับ สัญญาณธงเขียวขึ้นเรียบร้อยนะครับ เป็นสัญญาณของการพร้อมบั้งไฟบั้งแรก ขอให้ขึ้นสูงๆ ทำเวลาดีๆ ร่มกางอย่างสวยงาม สาม สอง หนึ่ง ไป
จุดแล้ววิ่งด้วยนะครับ เข้าบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยของชีวิตของเรา ครับ ขึ้นแล้วครับ บั้งไฟบั้งแรกของปี พ.ศ. 2566 ที่มีชื่อว่าคำผานอินฟินิตี้ ขึ้นอย่างสวยงาม และลำดับต่อไปเราก็จะมาลุ้นต่อไปว่า ร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
จ้องสิกางบ่จ้อง ร่มนะครับ ต่างประเทศ ยูทูบต่างประเทศเรียกว่าจ้อง <laughs> เพิ่นมาเบิ่งจ้องเฮาจะได้เพิ่นจ้องยาวจักเม็ด กว้างจักเม็ดเนาะ เพิ่นว่า กางได้อย่างสมบูรณ์ ขอเสียงตบมือให้บั้งไฟบั้งแรกของปี 2566 ครับ คำผานอินฟินิตี้
บั้งไฟบ้านเฮานี่ขึ้นดีๆ เด้ แต่ภูภาคนี่บ่ค่อยขึ้นปานใด เหี่ยวก็ถืกเกิบแล้วล่ะ ครับ ลำดับที่ 2 เข้าไปเลยนะครับ บั้งไฟทั้งหมดปีนี้ตะไลแสนนั้นมีอยู่ทั้งหมด 47 บั้ง เราจะให้แต่ละ
เป็นทางการ คำฝานอินฟินิตี้ทำเวลาได้ 293.29 293.29 วินาที ได้ไหม กองอำนวยการ
พี่ลังขอไมค์สายอีกตัวหนึ่ง
แล้วกรรมการพร้อมด้วยเนี่ย จุดแล้วครับท่าน โนเนมน้องจอยศิษย์วัดป่า นั่นแหละ แตกสวยงามครับ ปีนี้อยากฮ้อนจักหน่อยเด้อ
ครับ อากาศมันร้อนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าเข้าไปดูใกล้แล้วกันนะครับ ให้ถอยออกมา
ขออนุญาต
ถ้าไม่ใช่ทีมงานช่างบั้งไฟนะครับ ถอยออกมาหมดเลยนะครับ ถอยออกมาหมดเลย
ขออนุญาตกองอำนวยการจากจับเวลา
มาครับมา
คือบั้งไฟบั้งที่จุดเมื่อกี้นะฮะ ใส่ เอา โอเค ตกลงกันว่าจะไม่แจ้งไป
ครับ นั่นละผสมไซยาไนด์แอมหลาย เต็มคาราเบล ราคาคุยถ้าขึ้นนะครับ นายมดจะเอาเมียเพื่อเอาใจนายมนศักดิ์ ศรีกำพล ก็สำหรับผู้จุดนะครับ เราให้ท่านไม่เกินสี่ท่าน จะใช้สองหรือหนึ่งคนก็แล้วแต่นะ แต่อย่าเกิน จุดแล้วไม่ต้องหมุนนะครับ สำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ จัดทำอยู่ที่นาหนองขี้นกยูง นาป๋าวิ งอกแซมเราเด้าพอกระเทิน สัญญาณไฟขึ้นแล้วครับท่าน จุดแล้ววิ่งนะครับ จุดแล้ววิ่ง สายผู้หยุดสองท่าน จุดแล้วครับท่าน จุดแล้ววิ่งนะครับ วิ่งเข้าสู่บังเกอร์ให้เรียบร้อย ตามกติกา เข้าแล้ว หมุนแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นอย่างสวยงาม อรุณเบิกฟ้า เต็มคาราเบล เรามาลุ้นลำดับต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ โอ้โห เสียงถ่านไม้สารคางนะครับ กึกก้องกัมปนาท
เรามาดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ กางอย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ สำหรับผู้บรรยายนั้นจะไม่ออกจากเต็นท์ เราจะดูอากัปกิริยาของผู้ที่ชม
ดูที่จอ LCD นะครับ มีจอ
ผมดูไม่เป็น
โอ้ย ทันสมัย
จอคอมเบิ่งบ่เป็น
สำหรับรายนามผู้สนับสนุนบุญบั้งไฟตะไลล้าน ประจำปี 2560
โอ้ย คือตาดีนะเจ้าไหม
ไม่ ตาดีตั๊ว
ขออนุญาตแจ้งเวลา อรุณเบิกฟ้าเต็มคาราเบล ทำเวลาได้ 310.50 วินาที ทำเวลาได้ 310.50 วินาทีครับ
ครับ ขอบคุณท่านหัวหน้าดุลนะครับ เวลาที่เป็นทางการออกมาแล้ว สำหรับบั้งไฟลำดับที่ 4 นะครับ ธงเขียวขึ้นแล้ว อีกสักครู่เราจะเห็นสัญญาณไฟ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นผู้หญิงถ้ายังไม่มีคู่ ไปดูชมก็มาติดต่อกับท่านบัวลอย หรือว่าท่านอาจารย์วิทยา คนภาคใต้นะครับ ท่านอาจารย์วิทยานี่เป็นคนภาคใต้ นามสกุลนั้นมันจะบวกอยู่สองจังหวัดระหว่างยะลากับปัตตานี ท่านก็เลยมีนามสกุลว่า ปัตตลา
ครับ สำหรับท่านที่จะเข้าไปชมทางเพจภูไทยสตูดิโอนะครับ ตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ส่งไปให้ แจ้งไปให้พี่น้องที่อยู่ทางไกล อยากจะดูสดๆ ก็ดูได้ทางเพจภูไทยสตูดิโอนะครับ หรือว่าดูทาง CTV CCTV ทีมงานถ่ายทำระดับประเทศนะครับ ระดับโลกนะครับ วันนี้เราถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ
ธงเขียวขึ้นแล้ว ทีมงานเริ่มทยอยออกมาแล้ว อีกสักครู่ก็จะจุดแล้ว
สำหรับกติกานั้น ทีมงานบั้งไฟนั้นจะต้องเข้าบังเกอร์ทุกคนนะครับ
สัญญาณไฟขึ้นแล้ว จะจุด ณ บัดต่อไปนี้ จุดแล้วครับท่าน
ได้เวลา
จุดแล้ว ถ้าคิดว่าเข้าทุกรูแล้วก็วิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับ ครับ กติกาของเรามีไว้อย่างนั้น
ครับ ไม่อยากวิ่งก็ต้องวิ่งนะครับ
ขึ้นแล้วครับท่าน ซุ้มเจตสิริ เทพพิยุนเฉียดฟ้า เราก็มาลุ้นต่อไปว่า ร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ ออนซอนแต่เสียงมันนี่แหละว่าบั้งไฟตะไล เสียงกึกก้องกัมปนาท โดยเฉพาะไม้สารคางผ่านนะครับ โอ้โห นะ ปีนี้สูตรปุ๋ยก็เยอะนะครับ สูตรขี้เกียจนั้นมัน เกียร์มันจะแพงนิดหนึ่ง โดยเฉพาะตราม้าบินมันไม่ค่อยมี ร่มกางสมบูรณ์ไหมครับ
มันบังควัน เห็นแต่เบื้องต้นน่าจะกลางดี
มันยังคาควัน ร่มกลางสมบูรณ์ครับท่าน โอ้โห ปีที่แล้วนะครับ ลำดับที่ 1 นั้นทำเวลาได้ 1,045 วินาที ปีนี้บั้งที่ทำเวลาเยอะ ก็คือเต็มคาราเบลนี่ 310 วินาที
มันมีร่มน้อยๆ มันก็มีอันนั้นก็เลย แต่พี่แนนร่มกี่ใบ
การที่จะทำเวลาได้เยอะๆ มันต้องจังหวะดีนะครับ ลมอุ้ม <laughs> ไม่
ยังยกโป้ได้อยู่
เห็นแล้วครับท่าน
คือมีขี้คุยแท้ ขี้คุยไหม ถ้าเบิ่งเอา
เข้าบังเกอร์เลยนะครับ ตามกติกาแล้วก็เพื่อความปลอดภัย จุดแล้วนะครับ
ขึ้น ขึ้นสูงสูง
วิ่งเลยนะครับ เข้าบังเกอร์เลยนะครับ ถ้าไม่เข้าโดนตัดเวลาตามกติกา
เราไม่ต้องเหลียวหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเชื่อมั่นในสูตรดินประสิวนะครับ สระติง 240-2 ขึ้นแล้วครับท่าน กุดหว้าคอนกรีตเอ
ทะยานขึ้นท้องฟ้าอย่างสวยงาม กุดหว้าคอนกรีตเอ มาติดตามดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่า และก็ทำเวลาได้เท่าไหร่ครับ
ปาด คือขึ้นเร็วแท้อาจารย์ ขึ้นเร็วลงเร็วนี่เพิ่นบ่มักปานใดเด้อ
ขึ้นช้านานลงแม่นบ่จังมัก
ต้องขึ้นช้าๆ ค่อยๆ ขึ้น
ช้าหลายก็บ่ดีปานใดเด้ <laughs> บ่ทันใจ บั้งไฟ เว้านี่เรื่องบั้งไฟเด้อพี่น้อง
ร่มกางสมบูรณ์ครับ
ร่มกางสมบูรณ์
ขอเสียงปรบมือให้กับกุดหว้าคอนกรีตเอนะครับ
นี่แหละครับ รับประกันด้วยคุณภาพโดยช่างมือหนึ่งกุดหว้า ช่างแร่ผู้ไทยไม้งาม
เหลือคนเดียวครับ ช่างมือหนึ่ง
ครับ ต้องการอยากจะได้ประตูหน้าต่าง ทำวงกบ หรือทำเตียง ทำตะแคร่นะครับ ต้องติดต่อช่างแร่
หม่องนอน หม่องนั่ง หม่องนั่งเล่น หม่องนั่งหยอกผู้สาว ติดต่อได้
บ่ลงง่ายเด้อ แบบนี้ละแม่บ้านมักบ่ลงไง
ร่มสี่เหลี่ยมนี้เป็นร่มมาตรฐานทหารเขาก็ใช้แบบนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง ผู้ที่มาชมนะครับ วันนี้ เวลานี้นะครับถนนตรงสามแยกต้นหมากกระทัน เราจะปิดแล้วนะครับ ห้ามผ่าน ให้ลงมาได้เฉพาะ รถรับส่งบั้งไฟเท่านั้น มาถึงลานจุดแล้ว รถต้องขยับ
สัญญาณธงเขียวพร้อม แสดงว่าเตรียมชนวนเรียบร้อย พร้อมที่จะทำการจุด
เรากั้นใจรอ
น่าจะจุดสองคนหรือคนเดียวนะครับ แต่อยู่ในลานจุดแล้วสาม
เพิ่นลืมเอากับไฟ
เราไม่จำกัดแต่ห้ามเกิน โอ้ จุดคนเดียวนะครับ
โอ้ เพิ่นนี่เก่งเด้ รักษาฮูได้
โอ้ สองคน สองคน
โอ้ สองคน
เอาคนละสองฮู
เข้าไปแล้วครับ จะจุด ณ บัดเวลาต่อไปนี้
อ้าว ได้เวลา
จุดแล้วครับท่าน
เข้าแล้วครับ จุดสองคนวิ่งเลยเข้าบังเกอร์ อรุโณทัย 2519 ทะยานขึ้นท้องฟ้าแล้ว
ขึ้นอย่างสวยงามนะครับ
อรุโณทัยนะครับ 2519 ขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นต่อไปนะครับว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ ช่วงเวลาที่ชมบั้งไฟขึ้นอยู่นี้นะครับ ขอประกาศไปยังคนที่เอาบั้งไฟเล็กเข้ามาขายนะ เอาบั้งไฟเล็กเข้ามาขายในบริเวณในสถานที่ ทางเทศบาลตำบลกุดหว้าในประเพณีของเรานั้น เราไม่อนุญาตให้ท่านเข้ามาขายบั้งไฟตะไลเล็กนะ บั้งไฟหาง บั้งไฟอะไรก็ได้ที่มันเล็กนะ มันจะเป็นอันตราย
ร่มกางสมบูรณ์นะครับ
ครับ ร่มกางสมบูรณ์ ครับ ก็ขอประกาศไปยังคนที่เอาบั้งไฟเล็กเข้ามาขายนะครับ ทางเทศบาลของเรานั้นห้าม
ห้ามเอามาจำหน่ายในเขตบริเวณเทศบาลนะครับ บั้งไฟเล็ก ท่านสิซื้อเมือจุดอยู่เฮือน กะจั่งซื้อเมือ แต่ว่าบ่ให้เอาเข้ามาจุดในบริเวณงานนะครับ เพราะว่ามีแต่ค่ายบั้งไฟ ครับ สัญญาณไฟคบเพลิงนั้นเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เป็นอันว่าพร้อมที่จะทำการจุด ณ บัดนี้
อันนี้ก็สองคนสี่
จุดแล้วครับท่าน ออกเลยนะครับ กะว่าไหม้ทั้งสี่รูแล้วออกมา
ได้เวลา
เราเชื่อว่าบั้งไฟของเราขึ้นแน่นอน แต่กติกาเราให้ท่านเข้าบังเกอร์
ช่างบั้งไฟนี่เก่งมาก เพราะว่าคนเดียวรักษาได้ถึงสองรู
ขึ้นแล้วครับ อนุรักษ์ไทยแอนลมหวน ขึ้นอย่างสวยงาม
ขึ้นแล้วออกจากบังเกอร์ได้นะครับ ออกมาแสดงความดีใจได้เต็มที่เลยนะครับ
รอดูว่าขึ้นแล้วจะนานไหม ขึ้นเร็วว่าสิโดนบ่เพิ่นว่า
ขึ้นเร็วลงเร็วบ่เอา
บ่เอา ขึ้นเร็วลงเร็วเลย
แม่บ้าน เอามาลุ้นลำดับต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ป๊าด เสียงไหม เสียงกังวานขนาดนะครับ บั้งนี้
สูตรปุ๋ยนะครับ นี่สูตรปุ๋ย
ไม่ได้ผสมไซยาไนด์
ใช้
ยังบ่มีไผลองเนาะ
ถ่านอัลคาไลน์
พุ้นถ่านอัลคาไลน์อย่างดี
เพิ่นว่าไปแกะเอาน้ำถ่านไฟฉายมาผสม
ครับ ท่านที่จะร่วมบริจาคสนับสนุน
มองไปเลยนะครับ จุดแล้ว จุดแล้วก็วิ่งนะครับ อย่าลืมเข้าบังเกอร์
วิ่งเลยนะครับ โอ้ ผู้นี้เก่งๆ นะ ผู้เดียวรักษาสี่ฮูเลย
เข้าแล้ว
เข้าบังเกอร์ครับ เข้าบังเกอร์ก่อน บั้งไฟทะยาน
เข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
ครับ ขึ้นแล้วครับท่าน สหายฤทัย ขึ้นอย่างสวยงาม
โอ้โห เสียงกังวานนะครับ ทะยานขึ้นอย่างสวยงาม ทีมงานช่างก็ออกมาแสดงความดีใจ บั้งไฟขึ้นได้อย่างตามที่ช่างต้องการนะครับ ต่อไปจะต้อง
ต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
วัดกันที่ร่มนะครับ
มักบั้งไฟปีนี้ มันตั้งดี
ขึ้น
ขึ้นเร็วตั้งดน
ร่ม
อยู่ดน กางสมบูรณ์ ต้องบั้งไฟกุดหว้า โอ้ย ร่มกางสมบูรณ์นะครับ
ครับ
คนกุดหว้านี่คือบั้งไฟว่าขึ้น
เข้าไป
คือบั้งไฟอยู่ได้เดี๋ยวนี้ คนกุดหว้า
อาจารย์ครับ
เราจะทำให้ท่านผู้ชมไม่เสียอารมณ์ในการดู
ครับผม
เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ คิวต่อไป
เยอะอยู่นะครับ ให้รีบวิ่งออกเลยนะครับ ให้เหลือเฉพาะคนที่
เห็นสัญญาณไฟแล้วครับท่าน
ครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ขึ้นสูงๆ ได้เวลาหลายๆ ฮ่มกางงามๆ ไป จุดแล้วครับ วิ่งเข้าบังเกอร์เรียบร้อย
เข้าแล้ว
ตามกติกา
ขึ้นแล้วครับท่าน หมากขลำหวาน แกนหมากอร่อยหอม
ขึ้นอย่างสวยงามนะครับ ว่าขึ้นเที่ยงดีแท้ สิตกหม่องเก่าได้นี่ สิตกหม่องเก่าได้นี่
ขึ้นดีคือบั้งไฟนี่แหละ ผู้ชายบ้านกุดหว้าก็ได้ ขึ้นเร็วนั่งลง
แม่น
ผู้ในเฮือนได้ยินเลย แอะ เพิ่นว่า
ร่มกางสมบูรณ์นะครับ
แม่บ้านฝากมาว่า ช่วงบุญบั้งไฟเนี่ย คือบ่ได้ผัวจักเทื่อเพิ่นว่า เว้นว่างมาแล้ว 2 เดือนละเพิ่นว่า ตั้งแต่หาถ่าน อ่ะ บุญแล้วพุ้นละเด้อ จั่งพ้อกัน
มาฮอดเฮือน นอนหลับ ตื่นมื้อเช้าส่องกระจกหน้ากูคือดำเนาะ เมียเลยว่า อันนั้นละมันไปแต่บั้งไฟหลาย <laughs> ทาขี้หมองหมอใส่หน้า ขี้มือขี้เกียจ มันนอนนำบั้งไฟโลดเพิ่นว่า
ระวังวางขาหมองเด้อ เพิ่นบ่อาบน้ำ
ขออนุญาตแจ้งเวลาเป็นทางการ สหายฤทัย ทำเวลาได้ 377.44 วินาที 377.44 วินาทีครับ
ขอบคุณคณะกรรมการกำกับเวลานะครับ ก็คือเลขดีแต่ 37
ลูกผู้ชายขายน้ำ หรือตองเก้าลุงลำเพลินนะครับ จะจุด ณ บัดต่อไปนี้
อ่อนซ้อนแต่ขายน้ำนี่ล่ะ
<laughs> ขายน้ำหวานได้ บ่แม่น
น้ำหวาน ขายน้ำ โอ้ย ขึ้นเลือกบ่ได้ตัวนี้ ลูกผู้ชายขายน้ำ วงเล็บ น้ำหวาน อาจารย์ไม่ใช่ว่า <laughs> ท่านบัวลอยได้ขึ้นเป็นน้ำหยังน้อเพิ่น <laughs> น้ำดื่มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ลานจุดของเรากำลังเตรียมอยู่ในธงเขียวนะครับ ก็จุดได้ไม่เกินสี่คนนะครับ เพราะว่าบั้งไฟตะไลแสนมีสี่รูนะครับ หรือถ้าท่านมีความสามารถพิเศษคนเดียวรักษาสี่รูได้ไหมท่านบัวลอย
กำลังบูชาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็จะเห็นสัญญาณไฟในลำดับต่อไป
เอากับไฟมาเลยเฮ้ยเพิ่นว่า
ถอยออกทยอยออกมาแล้ว เหลือคนที่จะจุดชนวนอยู่
รักษากติการ่วมกันนะครับ
ไม่เกินสี่คนนะครับ คนที่จะจุด อันผู้เก่งเพิ่นสิเหมาสี่ฮูได้อยู่บ่ ได้เนาะ
ส่วนมากก็จะ
สองคน
ดูแล
อย่างน้อย
ดูแลอย่างน้อยคนละสองรู
จริงๆ แล้วผู้ชายของเราต้องดูแลอย่างน้อยสองรูนะ อันเว้าถึงเบือนบั้งไฟได้นี่
ภาคใต้ ภาคใต้เพิ่นให้ดูแลจักสี่ฮู
ครับผม
ภาคอีสานเฮาก็ดูแลได้จักสองฮู
เอาพอดีสองฮู
นี่ก็ยัง
ฮูเดียวมันก็จุดเข้าเร็วโพดครับ ต้องคนหนึ่งก็ต้องดูแลสองฮู ที่พูดนี่คือการจุดบั้งไฟครับ
ครับ
แต่ถ้าอายุเกินแล้วนี่ รูเดียวก็รักษาไม่ค่อยคุ้ม
<laughs> อาจารย์อภิชัยบอกว่ามันจะเกษียณก่อนผมอยู่นะ
สัญญาณไฟ
สัญญาณไฟเรียบร้อย
อ้าว ขอให้ขึ้นสูงๆ
ชายงาม
ทำเวลาดีๆ ร่มกางสมบูรณ์
ขึ้นเร็วๆ อยู่โดดๆ
ครับ จดแล้วครับท่าน
ครับผม
ครับ จุดแล้วครับ วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ
ทำตามกติกาก็แล้วกัน กำลังเข้าแล้วครับ อีกสักครู่มันจะหมุนเอง
เข้ากติกา เข้าบังเกอร์ เข้ารักษากติกาเรียบร้อย
เข้าแล้วครับ
บังเกอร์ เข้าบังเกอร์เรียบร้อย บั้งไฟขึ้นแล้ว
ชายงาม
ห้อย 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 ห้อย
แอนตองเก้าลูกลำเพลิน
อย่าเพิ่งออกนะครับ เข้าบังเกอร์ก่อน
คือต้นเป็นจังซี่เนาะ บาดนี้ อ้าว
เข้าบังเกอร์
อันนี้คือการโชว์นะครับ การโชว์ เขาเรียกว่าสูตรพิเศษ สูตรพิเศษ สูตรนี้ต้องโชว์หน่อย แล้วก็ขึ้นทันทีครับ
ดูบั้งไฟนะครับ
สูตรนี้เขาเรียกว่าสูตรผสมไซยาไนด์
ท่านผู้ชมดูบั้งไฟนะครับ
นั่นเห็นว่าสูตรเอาเวลาได้
อย่าวิ่งหนีครับ อย่าวิ่งหนี ให้ดูว่ามันตกตรงไหนนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ขึ้นไปแล้วปลอดภัยนะครับ มันเป็นสูตรเก็บเวลาเฉยๆ สูตรแซ่ เขาเอิ้นสูตรแซ่
ให้ดูครับ ร่มยังไม่กางครับ
ร่มไม่กาง
ร่มยังไม่กาง แหงน
ยังไม่กางนะครับ ยังไม่กาง แต่หลุด
ให้ท่านผู้ชม
ยังไม่กางนะครับ ยังไม่กาง กางสุดเรียบร้อย โอ้ย กางอยู่ยอดไม้ มันคือเฮ็ดเป็นแท้สูตรนี่เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกว่า ดิ่งพสุธา
ดิ่งพสุธาสูตรพิเศษ